สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะส้มโอก็อยู่ที่ ดี จี เอฟ Fairy Care สุพรรณบุรีนะคะ วันนี้ก็จะมาลงเซรั่มสเต็มเซลล์นะคะ เป็นรอบที่สองแล้ว
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้อง
เซรั่มใช่ไหม
ใช่ค่ะ อัดวิดีโอค่ะ
อ้าว โอเค
สวัสดีค่ะท่านรองนะคะอันนี้ท่านรองคนสวยของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
เป็นคนที่ลงเซรั่มให้ส้มโอรอบแรกนะคะ
โอเค
เดี๋ยววันนี้
เดี๋ยวไปขึ้นเตียงเลยนะ
ไปขึ้นเตียงใช่ไหมคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะส้มโอก็จะมาลงเซรั่มนะคะสเต็มเซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอบที่สองแล้วนะคะ มาเก็บเม็ดสีนะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเตียงกัน นี่นะคะ เตียง เตียงลงเซรั่มเตียงนี้นะ ไป